สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Footage นะครับ อี พี นี้จากข้าวขาหมูเซียงกงเรายังไม่ไปไหน เพราะว่าข้าวขาหมูเรายังไม่อิ่ม แล้วบังเอิญว่าเราเจอร้านไก่ย่างร้านหนึ่งชื่อไก่ไก่ย่างว่าจิราภาไก่ย่างน้ำผึ้งนะครับ หน้าตาดูน่ารับประทานมากนะครับ ถ้ายังไงแวะพาเพื่อนๆไปชมแล้วพาเพื่อนๆไปชิมเลยดีกว่าตามมาเลยครับ ร้านนี้นะครับก็อยู่ในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งเหมือนเดิมนะทุกคนไม่ไกลไม่ไกล เลยจากขาหมูเชียงกงมานิดเดียว อยู่ข้างๆร้านอาหารญี่ปุ่นนะ ฝั่งตรงข้ามซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกสามสิบเก้านะทุกคนจะมีร้านไก่ย่างอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย ถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูไก่กัน ดู เป็นไง ตอน เรียงกันเป็นแถวๆเสียบไม้หมุนหมุนหมุนอย่างนี้เลยทุกคนดู หน้าตาน่าทานมาก อันนี้คือไก่หมุนหมักน้ำผึ้งนะครับทุกคนถ้าไงเดี๋ยวขอตัวไปสั่งไก่ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในรถนะเพราะว่าเขาไม่มีที่นั่ง ทุกคนครับเราก็ซื้อไก่ย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาหาสถานที่นั่งกินเพราะว่าที่ร้านเนี่ยมันไม่ได้มีให้นั่งกินนะมันให้ take away กลับบ้านนะครับนี่ครับหน้าตาของไก่หลังจากที่เราเปิดกล่องมาเรียบร้อยนะครับไก่ล่างไก่ล่าง <laughs> ไก่ย่างจิราภานะครับ
จิระภา
จิระภาโหทุกคนดูความชุ่มฉ่ำของตัวหนังไก่ดู texture ตอนแรกสัมผัสด้วยตาก็จะดูว่ารู้สึกว่าไก่มันดูแห้งนะแต่ทุกคนผมขอ มือนะ กินไก่ย่างโอ้โห มันลุ่ยมาก แล้วดูความฉ่ำวาวของหนังสิที่เขา ทาด้วยน้ำผึ้งนะครับ โอ้โห ฉ่ำวาววุบวับมาก แต่รสชาติไม่รู้เป็นไงนะขออนุญาต ลองคำแรกก่อนเลยครับ อือหือ ทุกคน อืม มันลุ่ย เหมือนกับว่ามันหลุดมาเลยอ่ะดูนะ หลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลยทุกคน หืม แล้วตัวเนื้อไก่เนี่ยที่ตอนแรกมองด้วยตาดูดิ จับเบาๆก็หลุดแล้วอะตัวเนื้อไก่ที่มองตอนแรกนึกว่ามันจะ แข็งกระด้างนะจริงๆไม่เลยนะมีความฉ่ำวาวแล้วก็ มีความหวานของน้ำผึ้งที่ถูกเคลือบอยู่บนชั้นผิวหนังนะอร่อยมากทุกคน อือหือ อืม นี่ขนาด เนื้อน่องนะ เนื้อน่องปกติว่าลุ่ยแล้วเจออันนี้ลุ่ยหนักไปขออนุญาตกิน อีกสักคำหนึ่งคู่กับข้าวเหนียวนะครับนี่ไอตรงเอ็นไก่นี่น่ากินมากนะทุกคน อือหือ ไม่ต้องกัดเลย อร่อยจริง อืม ข้าวเหนียวก็นุ่ม สรุปแล้วองค์ประกอบมันเข้ากันเข้ากันอะตัวเนื้อไก่เองแล้วก็ตัว ข้าวเหนียวเองนะครับแล้วก็ เขาให้น้ำจิ้มมาสองแบบนะ อันแรกก็คือจะเป็นพริกน้ำส้มหรือซีฟู้ดไม่รู้อะ เนี่ยกำลังแกะอยู่แล้วก็อันที่สองก็เป็นน้ำจิ้มมะขามนะครับ ไอ้ที่แกะไว้แล้วเนี่ย ก็ไม่อยากจะรีวิวได้ไง <laughs> ยังยังจะอยากทำให้ยากนะครับนี่ก็คืออ่า ขออนุญาตดมก่อน อืมซีฟู้ด ถ้าใครนึกรสชาติซีฟู้ดอันนี้ไม่ออกนะคือซีฟู้ดที่กินกับหอยแครงอ่ะใช่เลย ขอ เอาไงดีอะทุกคน
ปีก
ไม่เอาปีกแล้วปีกเก็บไว้ให้ตาก็เออส่วน
มันมีมันมีสอง
ส่วนที่แข็งที่สุดเราอยากรู้มากเพราะปกติเราจะไม่ค่อยกินส่วนเนื้อที่มันเป็นอกทุกคน นี่ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเรารู้สึกว่า มันมีความกระด้างของตัวเนื้อไก่อยู่แต่นี่ขอลองดูนะนี่คือเป็นชิ้นส่วนอกนะดู texture มัน เอ้ยนิ่มอยู่ อืม นุ่มกว่าอกปกติแต่ก็ไม่ใช่ว่านุ่มจนถึงขั้นว่ามันกลายเป็นเนื้อน่องนะแต่ว่าถามว่าคนที่ไม่ชอบกินอกแล้วมากินอกแบบนี้ได้ไหมผมว่าได้อร่อยเลย แล้วขอกินเอ่อ คู่กับอันนี้น้ำจิ้มมะขามซอสมะขามขออนุญาตกินในถุงนะเพราะว่า มันไม่มีที่นั่งจริงๆทุกคนแต่อยากจะรีวิวให้เพื่อนๆดูนี่ ซอสมะขามกับไก่ย่าง อบน้ำผึ้งหมุนๆ อืม อืม กินกับน้ำจิ้มแล้วมันดูคู่กันคู่กันนะทุกคน ข้าวเหนียวสักคำ ใครจะเดินทางนะไปต่างจังหวัดขอก๊อปเข้ามานะใครจะเดินทางไปต่างจังหวัดแวะซื้อไก่นี่นะ กินในรสอร่อยเลยนี่เป็นคู่แข่งแบบไก่ย่างเป็นแบรนด์ดังๆที่เป็นหมุนๆได้เลยนะผมว่าแล้วก็ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งตัวนะครับตัวก็ไม่ได้เล็กนะทั้งหมดสองร้อยบาทเองทุกคนเขาขายตัวละสองร้อยเองนะข้าวเหนียวห่อละห้าบาทนะครับขออนุญาตลองไอ้นี่อีกหน่อยแล้วกันน้ำจิ้ม ซีฟู้ด อืม อืม น้ำจิ้มสองตัวเขาอร่อยมากเลยแต่ถ้าให้เลือกนะ ชอบน้ำจิ้มมะขามกับไก่อะดูมันกลมกล่อมเข้ากันมากเลยก็ถ้าไงเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนดีกว่าแล้วมาเจอกันท้ายรายการอีกทีครับ ทุกคนครับอิ่มเป็นที่เรียบร้อยสำหรับไก่ย่างจิระ ภานะครับซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะทุกคนบอกเลยได้ว่าอร่อยมากแล้วก็เขาหมักในส่วนของที่มันเป็น พริกไทยรากผักชีต่างๆบาบาบาลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันทำให้ตัวเนื้อและรสชาติของเนื้อไก่เนี่ยมันกลมกล่อมมากๆนะครับถ้าไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Footage ด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย